นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ฟุก 22 ชั่วโมงจะเป็นยังไง ถามว่าทำไมอยู่แค่ 22 ชั่วโมงนะคะ ที่ Air Asia เนี่ยก็จะมี flight Fukuoka ทุกวันเนาะ เป็น FD 236 ขาออกจากดอนเมืองแล้วก็ 237 กลับจากฟุกุโอกะค่ะ ก็มาถึงก็จะได้อยู่กันประมาณ 22 ถึง 24 ชั่วโมง แล้วก็ไปต่อนี่เอง พร้อมมาก อันนี้รู้เลยญี่ปุ่นของเราหนึ่งเดียวในไฟนะคะ สวยงามโสดด้วยเนาะ
こんにちは
ไหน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 สอนหน่อย こんにちはมันช่วงไหน
ช่วงเช้า ช่วงสาย ช่วงบ่ายใช้ได้หมดนะคะ
แล้วโอไฮโอโกไซมัสอะ
โอไฮโอก็ใช้ได้ถึงเที่ยง
โอเค สวยแล้วก็มีความรู้ขนาดนี้ อันนี้อยู่แถวเปเปโดมแถวโรงแรมนะคะ เดินไปเรื่อยๆก่อน อารมณ์เหมือน Impact Arena เมืองทองธานีปะ เปเปโดมอะ ที่นี่มี teamLab เลยนะคะ แบบไกลมันโอ้ยยากมาก teamLab ฝนตกเล็กน้อยวันนี้ไป นี่ค่ะกาแฟ เป็น coffee เอ้าว้าวแต่นี้มาสาขาอะไรนะมุมิง
สาขาซีไซด์นะคะ
ของร้านกาแฟร้านดังที่ฟุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆมีร้านอื่นอีกนะคะ
ผู้ชายหล่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ร้านนี้ผู้หญิงก็สวยนะ
มาต่อกันที่ห้างมาอีสค่ะ อยู่ใกล้ๆโรงแรมเลย
ตอนนี้อยู่ ABC Mart นะคะ ที่ห้าง Mark East เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในฟุกุโอกะ แกใหญ่มากใหญ่จริงๆ แล้วก็New Balance ทั้งแผงเลยค่ะ ว้าว สวยจริง สาขานี้ใหญ่จริงค่ะ นี่ แล้วเป็นคนอะไรชอบซื้อรองเท้าแบบเดิมๆ แบบที่ใส่อยู่ก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ งง
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลฮากาตะกิอองยามาคาสะพอดีค่ะ เราก็จะเห็นยามาคาสะในรูปแบบต่างๆ เพียบเลย สวยมาก
แต่มันนี่เป็นรถไฟ
โดนป้ายยามาจาก IG ค่ะซื้อและ นั่งรถบัสเขาเนี่ยสบายสบายค่ะทุกคนนี่นะ แล้วก็ช่วงนี้ฟุกุโอกะเขาเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนค่ะ ก็เช็คพยากรณ์อากาศกันให้ดีด้วยก่อนออกไปเที่ยวกันเนอะ
ตอนนี้ก็แยกกับเพื่อนๆมานิดนึงนะคะ เพราะว่าจะไปร้านราเมงที่แบบว่าดังมากด้วยและที่สำคัญพี่คนไทยเรานี่เองแหละค่ะที่เป็นเจ้าของนะคะ พี่เบียร์ใบหยกนี่เองก็ร้านนี้อูชิดายะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงจริงๆ Fukuoka เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องแบบ ราเมงมากเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าราเมงจะหน้าตาเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไงที่นี่ของขึ้นชื่อมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวถ้ามีหลายคนสงสัยถามว่าทำไมอยู่แค่ 22 ชั่วโมงนะคะ ที่ Air Asia เนี่ยก็จะมี flight Fukuoka ทุกวันเนาะ เป็น FD 236 ขาออกจากดอนเมืองแล้วก็ 237 กลับจาก Fukuoka ค่ะ ก็มาถึงก็จะได้อยู่กันประมาณ 22 ถึง 24 ชั่วโมง แล้วก็ไปต่อนี่เอง นี่แหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราได้มาเที่ยวแบบสักแป๊บหนึ่งคนเกาหลีเยอะมาก คนเกาหลีมาเที่ยว Fukuoka เยอะมากค่ะ เพราะว่าเขาแบบห่างกันแบบน่าจะชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนนั่งเรือมาได้ด้วย แล้วก็มีเครื่องบินด้วยมั้ง คนเกาหลีเยอะมากใน Fukuoka ถึงแล้ว
เริ่มชิมเลยค่ะ คำแรก คำที่สอง ฮะ มันเจ้มจนมากๆ ต่อไปนี้คือทีเด็ดพระอาจารย์ค่ะ กัดเข้าไปปุ๊บ แสงออกปากแล้วหนึ่ง โดยรวมทั้งหมดของราเมงชามนี้คืออร่อยค่ะ ทั้งน้ำซุป เส้น เครื่องเคียง ผักต่างๆ ตัวสาหร่าย แล้วก็ทีเด็ดสุดๆก็คือตัวหมูชาชูนี่เอง คือแบบแกมันเข้มข้น มันนุ่ม แล้วมันกินแล้วมันว้าวแบบมีพูดอร่อยมากหลายรอบมั่งอะ พูดกับตัวเองนะ
อิ่มมากค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบรสชาติเป็นยังไงนะ เพราะว่าในร้านเขาก็แบบตามสไตล์เนาะ เราก็แบบไม่กล้าพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเต็มๆกันค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลย
ซึ่งมินพูดไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะทุกคน ย้อนกลับไปดูได้ค่ะ
เป็นเมืองเงียบๆ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ วันเสาร์นะเนี่ย
นี่ค่ะ ฟูคอฟฟี่ สาขา original
รอรถเมล์นานเกินนะคะ เดี๋ยวจะไปเทนจิน ก็เลยขึ้น รถไฟฟ้าใต้ดินซะเลย เงียบมาก ไม่มีคนไร้คนวันเสาร์เป็นแบบเมืองในฝันเวอร์
通話はご遠慮ください。また、優先席付近では。
นี่นะคะ ตามพี่อิ๋วนะคะ ตามพี่อิ๋วกับปูพิงนะคะ
หลังจากนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วค่ะ มินก็เดินเล่นหาอะไรกินไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูบรรยากาศกันต่อได้
เธอเรายังไม่ได้กินแอลกอฮอล์เลยนะ สวยอ่ะ
ก็ไม่นึกเหมือนกันว่าเราจะหน้าตารื่นเริงขนาดนี้นะคะ กินเบียร์เนี่ย อันนี้อร่อยมาก เกี๊ยวซ่าย่างค่ะทุกคนน้องสั่งให้ ตัวนี้เขาจะเป็นย่างๆไม่ไหม้แบบนี้ ถ้าเป็นทอดก็จะอีกแบบนึงเหมือนที่ไทยเลยอะค่ะ อร่อยเกินห้ามใจร้อนแค่ไหนก็ไม่เข็ดค่ะ
นี่รีบกินไปไหนเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรก่อนไม่ได้ก่อน คำไปเหรอ คำไปคำไปเลยค่ะ
ยังไม่ค่อยอิ่มเลยค่ะ เดี๋ยวไปเดินดองกี้กันต่อ
ต้มยำเพส
ไหนแม่นำเสนอสิ
นิฮงโนต้มยำเพสโต
เออเขาบอกว่าเป็นของดีที่ต้องมาซื้อเวลามาญี่ปุ่น ซึ่งก็งงว่าต้มยำนั้น
ของไทยอร่อยกว่า
โอเค ไปดีกว่า
แต่จากเสียงลือเสียงเล่าอ้างนั้นเขาบอกว่าต้มยำตัวนี้อร่อยมากค่ะ ใครเคยทานบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยสิมินยังไม่เคยทานเลยตัวเนี้ย และเราก็ข้ามมาอีกร้านหนึ่งแบบดื้อๆเนี่ยแหละค่ะ อันนี้มันของทอดที่แบบว่าโหอร่อย ไม่ทราบชื่อร้านที่แท้จริง ถ้าใครอยากรู้คอมเมนต์มาค่ะ เดี๋ยวไปถามเพื่อนให้นะ ของทอดกับเบียร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ นี่มันดีจริงค่ะ
จิกน้องปะ
อุ๊ย แบบหนุ่มกรรชัย
กูชอบมาก
ขออภัยทุกคนที่ไม่ได้สาระจากคลิปนี้เท่าไหร่นะคะ แถมมินแฉตัวเองได้ว่าชอบกินเบียร์กินแอลกอฮอล์ค่ะ
หมดแล้วหมดวันละ22 ชั่วโมงคุ้มมาก
หมดแล้วงงงหมดเวลา เวลาผ่านไปแล้วจังเลยค่ะ
ที่สุด ก็ ลาไปแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะอาริกาโตโกไซมัสถ้าใครอยากให้มินทำคลิปอะไรอีกสามารถคอมเมนต์มาคุยมาบอกได้เลยนะ